สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ชัยชัย Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ เหมือนเชื่อมโยงคล้ายๆกับที่การตัดไม้ ในที่สค.1ของเขตภาคใต้ผมคิดว่าน่าจะเชื่อมโยงกัน ถ้าทุกคนจำได้ของศาลฎีกาประกาศไว้ตอนนั้นศาลฎีกาสั่งให้จำเลยเป็นผู้ชนะนะครับ แล้วก็หน่วยงานได้ชดเชยค่าเสียหายให้กับบางหน่วยงานแล้วก็บ้านหลังหนึ่ง ที่ไปปลูกในที่สค.1ที่มีการตัดไม้จำนวนหนึ่ง น่าจะประมาณเกือบ32ต้น30ต้นเมื่อปี62ศาลฎีกาทางเจ้าหน้าที่สั่งทุบ รื้อบ้านทิ้งให้ออกจากพื้นที่ตรงนั้น เพราะว่าที่สค.1มันเป็นที่ระหว่างสปก.สค.1ซึ่ง ลำเขต กันมาประมาณครึ่งต่อครึ่ง เขาสั่งทุบตรงที่เป็นสปก.ออก ที่สค.1หรือสปก.ส่วนใดส่วนหนึ่งออก สู้กันถึงศาลฎีกาปี62ศาลสั่งเป็นผู้ชนะอีกคดีเช่นกัน ผมเลยมองว่าหลายๆคดีคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าห้ามจำหน่ายโอน ต่อให้ลูกหลานหน่วยงานเอาไว้ให้ทำมาหากิน คดีลานไม้แม่โสระพีจะวิเคราะห์ในคดีไม้โสระพี กับลานองค์ปู่ เป็นแค่ความคิดวิเคราะห์เฉพาะช่อง ลานไม้แม่โสระพี ที่ทราบข้อมูลมา ได้ยินข้อมูลมาจากส่วนหนึ่งละกันไม้แม่โสระพีเป็นไม้ที่อยู่ในคลอง แต่ผิดตรงที่ 1 ท่อนไม้ถูกตัดมาก่อนหน้านี้แล้วซึ่งลุงพลไม่ได้กระทำเมื่อมีการ ลอดคลอง เมื่อท่อนไม้ก็นำขึ้นมาแต่การนำขึ้นมานั้น ไว้บนฝั่งหรือจุดที่โล่งแจ้งแต่ถ้าลุงนำขึ้นมาแล้วเอาไปเก็บไว้ในบ้านหรือ เก็บมิดชิด ถือว่ามีความผิดถือว่าซ่อนเร้นผิดเต็มๆแต่ลุงนำขึ้นมาจากคลอง เอามาไว้ที่กลางแจ้งซึ่งคนผ่านไปผ่านมาเห็นชาวบ้านเห็นศาลจะตัดสินยังไงผมคิดว่าดุลยพินิจผมคิดว่าในกระบวนการยุติธรรม น่าจะเป็นการกระทำโดยไม่เจตนา ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ พูดตามหลักความเป็นจริงเลยนะ เจ้าหน้าที่เคยใช้ไหม คุณบอกว่าวิวัฒนาการทันสมัยเอาอะไรมายืนยันเอาอะไรมาเป็นตัววัดผมบอกเลยนะ ถ้าผมเป็นทนายแล้วไปต่อสู้ในชั้นศาลนะ แล้ว ศาลหรือฝั่งตรงข้าม เอาเรื่อง ของไทม์ไลน์ การดูเครื่องของ น้องน่ะมาวัดนะผมเถียงคอตั้งเลย ผมบอกรับประกันได้ ไหมล่ะว่าน้องน่ะนั่งดูตลอด นั่งดูอยู่เป็นชั่วโมงในช่วงการรันของช่อง YouTube ของการใช้งานน่ะรับประกันได้เลย ยืนยันไม่ได้น้อง เปิดเอาไว้น้องอาจจะโดนอุ้มไปแล้วก็ได้หรือน้องอาจจะเดินไปเล่นที่อื่นแล้ว โดนอุ้มไปแล้วก็ได้แต่เครื่องมัน ยังวิ่งอยู่ไง แล้วเครื่อง มันปิดโดยอัตโนมัติไม่ได้ พูดถูกไหม ถ้าผมเป็นทนายนะผมเถียงเลยนะ มันยืนยันไม่ได้อย่าเอาตัวนี้มาวัดไทม์ไลน์ หนูผีคุณโง่แล้วบอกแล้วว่า มันสมองของคุณเนี่ยมันคนละชั้น พูดแล้วของขึ้น พูดแล้วเหนื่อย ตามหลักฐานความเป็นจริงเลยนะ ถ้าผมเป็นทนายนะ ถ้าสู้ในชั้นศาลนะ พูดถึงเรื่องนี้นะ เอาอะไรมาการันตี เป็นเครื่องไว้ เปิดเครื่องไว้แล้วโดนอุ้มไปน่ะมันไม่ได้เหรอแล้วมีใครมานั่งมาการันตีไหมว่าน้องดูตั้งแต่9 โมงถึง 9:45 มีอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เด็ดมากเด็ดกว่าเรื่องเมื่อกี้อีก คือหนูผีบอกว่าทุกคนยืนยันไทม์ไลน์ของตัวเอง โดยดูจากมือถือทุกคนมีมือถือบอกพิกัดของตัวเองไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้เวลานั้นเวลานี้ แล้วบอกว่าวิวัฒนาการนี้เทคโนโลยีนี้ให้ FC ฝั่งลุงน่ะจำใส่ไว้ในสมองเลยว่า จำไปจนกว่าที่วิวัฒนาการนี้จะล่มสลายหรืออะไรของมันหาเหวอะไรของมันก็แล้วแต่มันพูดอย่างกับว่าเก่งเทคโนโลยีมากนัก ความคืบหน้าล่าสุด จากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ พยานนับร้อยสู้พยานพี่สาวไม่ได้ เช้าวันที่ 11 พฤษภาคม 63 พี่สาวดูแลน้องสาวต่อมาได้เปิดเกมให้เล่นสักพักน้องขอไปเล่นดินใกล้ๆแล้วหายตัวไป พี่สาวบอกหลับ 10 นาทีตื่นตอน 9 โมงไม่เห็นน้องจึงออกตามหา โดยบอกแม่ สั่งให้พูดว่าหลับกลัวคนอุ้มน้องมาทำร้ายเพราะถ้าไม่หลับก็รู้ว่าคนร้ายคือใครสงสัยแม่สั่งตอนไหนเนื่องจากแม่อยู่ในสวนบนเนินเขา ที่จริงแล้วพี่สาวบอกไม่ได้หลับ และน่าจะเห็นคนเอาน้องไปเพราะพี่สาวบอกว่าไม่พูดดีกว่า ถ้าเป็นคนอื่นและ ไม่รู้จักพี่สาวต้องโวยวายแล้ว แต่เมื่อเงียบแสดงว่ารู้จักใกล้ชิด ถ้าคนอุ้มเป็นลุงพลพี่สาวคงไม่นั่งรถ ลุงไปตามหาน้องด้วยกัน จึงไม่ใช่ลุงพลทำการที่แม่สั่งให้พูดว่าหลับ แสดงว่าไม่หลับ ย่อมเห็นว่าใครที่คุ้นเคยพาน้องไปเห็นจริงไหมจริงสิเพราะต่อมาเธอบอกว่า ไม่พูดดีกว่าจึงชัดเจนว่าพี่สาวรู้ว่าใครตำรวจก็ได้ยินคำพูดเหล่านี้ตำรวจเก่งในการสอบสวนอยู่แล้ววิเคราะห์ก็เก่ง กับเรื่องหมูหมูแค่สอบเด็กอายุ13ปีเพื่อเอาความจริงจึงง่ายเหมือนปอกกล้วยแถมไม่เปลืองเงินสืบคดีเว้นแต่ ยอมผ่านเรื่องง่ายๆ ไปเอาของยากที่ใช้ทุนมหาศาล เนิ่นนานถึงปีกว่า พอพี่สาวบอกว่าใครเอาไปตำรวจก็สาวเชือกต่อไป ได้แบบสบายๆได้ตัวคนร่วมมือทั้งชุดตั้งแต่เดือนที่เกิดเรื่องแล้ว ขำพวกตำรวจ ดังเก่าที่เกษียณแล้ว มักพูดว่าฝ่ายลุงขัดแย้งยิ่งร้อนตัว พ่อแม่ลุงป้าขัดแย้งเป็นผลดีต่อตำรวจ ต่อจิ๊กซอว์ได้เพราะตำรวจมีเทคนิคในการสอบสวน อัยการเก่าบางคนก็พูดตรงข้ามลุง เรื่องนี้ ถ้าพวกคุณพูดแต่จุดปลายเหตุรวมทั้งเส้นผม โดยไม่กล้าพูดจุดเริ่มต้นเหตุกล้วยๆถึงแม้ เป็นตำรวจเก่าเก่งภายหน้าก็อย่าออกมาแสดงความคิดเห็นเลยขำนะ คดีสอบพี่สาวน้อง แบบจริงจังก็จบนานแล้วใช่ไหม กันท่าไว้ทำไมเอ่ยท่านสุวัฒน์สวัสดีครับวีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง ช่อง YouTube อาจารย์พิรชัดได้พูดไว้ดังนี้ครับ ถ้าฝ่ายลุงพลพิสูจน์จนทำให้ศาลเชื่อว่าน้องหายก่อน9 โมงใครที่พยายามจะให้ลุงพลเป็นผู้กระทำผิดด้วยการดึงว่าเด็กหายหลัง9 โมงเท่านั้นจะทำอย่างไรเขาจะทำอย่างไรอุทธรณ์ใช่ไหมแน่นอนสมมุติยังใจผวาใจสงสารใจหวั่นไหวที่จะไปกระทบต่อองค์กรบางองค์กรเขาจะต้องถูกฟ้องข้อหากลั่นแกล้ง เจตนากลั่นแกล้งให้ผู้อื่น พึงได้รับอัตราโทษที่รุนแรงถึงประหารชีวิตและติดคุกตลอดชีวิต แสดงว่าการเรียกร้องว่าพวกเขาเหล่านี้กลั่นแกล้งลุงพลเพื่อให้ได้รับอัตราโทษรุนแรง ผมว่ามันจะย้อนกลับรุนแรงด้วยต่อคนเหล่านั้น ท่านเห็นหรือยังที่เราเอาความเชื่อสองความเชื่อลองมาเทียบเคียงกัน ท่านที่ไม่ชอบลุงพลหรือไม่ชอบอาจารย์ ไม่ชอบมาดาม ไม่ชอบเจ้าปู่ ไม่ชอบปู่มหามุนี ที่ชอบมาพูดให้เห็นในมุมที่แตกต่าง ลองฟังผม ผมพูดแบบไม่มีอคติ พูดแบบคำสุภาพ พูดแบบใช้หลักการ หลักเกณฑ์ ใช้หลักวิชาการ แล้วน่าจะฟังง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ มันก็มีความเสี่ยงทั้งสองฝ่าย ถ้าลุงพลผิด ลุงพลรับโทษคนเดียว ป้าแตนด้วยสองคน แต่ถ้าลุงพลถูกยกฟ้อง มันไม่ใช่คนเดียว มันเยอะมากที่จะโดนฟ้องแพ่ง กลั่นแกล้งให้ได้รับโทษเนี่ย คุณจะต้องได้รับโทษเอง ถ้าฟ้องแพ่งเรียกร้องความเสียหายต่อชื่อเสียง ทรัพย์สิน โอกาสต่างๆของเขาเนี่ย ลุงพลเป็นคนที่มีชื่อเสียง ลุงพลทำให้ถูกเกลียดชัง ลุงพลเป็น CEO คุณจะให้ลุงพลสิ้นเนื้อประดาตัว ถ้าถูกจับหรือประหารชีวิต ถ้าลุงพลต้องเสียเงินเสียทองเสียเวลา ไม่เคยหลบหนี ไม่เคยส่งจดหมาย อ้างว่าลุงป่วย ไม่เคยบอกว่าไม่มีทนาย ไม่เคยบอกว่าขอความเป็นธรรม ไม่เคยขอความเป็นธรรมจากสังคมเลย